ลองดูว่าเรากำลังหนักไปไหมหนักไปเหมือนกับว่าถ้าในเชิงสมมติจอคอมเราดูผิดผิดท่าหนักหนักไปอ่ะหนักดูจอคอมดูใกล้ต้องคิดไปด้วยหรือกระทั่งแบบพิมพ์เยอะหรือประชุมที่มันเครียดมากๆคือตอนนี้หนักไปแล้วเราไม่พร้อม ไม่ได้ดื่มน้ำ ครึ่งวัน บางคนเนี่ย ทั้งวันเนี่ยดื่มไม่ถึงขวดขวดหกร้อยซีซีอ่ะ แล้วผมก็ชวนเขาจริงๆหลายคนนะครับไม่ใช่คนเดียวแต่ว่าคำตอบที่มีแนวโน้มใกล้เคียงกันคือ เอ่อไม่มีไม่มีเวลาแม้กระทั่งดื่มน้ำสองคือ ลืมไม่ได้ใส่ใจพอ สามคือเอ่อเขา ไม่ทันได้ ให้ความสำคัญมันเลย ก็อาจจะเรื่องเดียวกับการพักเนาะการดื่มน้ำก็คือเป็นการเติมพื้นฐานเนาะให้มันชุ่มชื้นร่างกายหรือว่ามันก็ได้ได้พักดื่มอ่ะ ผมผมอาจจะค่อนข้างบอกเลยว่า ถ้าเราต้องดื่มน้ำและเข้าลุกไปปัสสาวะเข้าห้องน้ำเนี่ย ให้ช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาพัก บางคนดื่มน้ำยังดูจอบางคนเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยยังโทรยังโทรศัพท์ เดินไปคุยไปเพื่อเข้าห้องน้ำ ซึ่งมันแปลกมากว่าเฮ้ยแล้วช่วงเวลาที่ร่างกายมันบอกแล้วนะว่าต้องพักอ่ะ อ่ามันไม่ไม่คิดจะให้เขาพักเลยหรออะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นในเชิงในเชิงบุคคลเช่นกันนะครับแต่ว่าในองค์กรก็เช่นกันนะครับผมรู้สึกว่าอันนี้อาจจะเอ่อ นำเสนออีกแนวทางนึงคือว่า เป้าหมายของการได้พักเนี่ย ก็ถ้าเรามองในเชิงองค์กรเนี่ยก็คือเป็นเป้าหมายที่ทำให้คนทำงานดีขึ้น องค์กรเติบโตขึ้นเพราะว่าองค์กรเราไม่ใช่เครื่องจักรอะเนาะ หรือไม่แน่นะบางคนอาจจะเจออยู่ในองค์กรที่เขามี mindset ว่าเขาคือเครื่องจักรต้องผลิตอะไรให้ตลอดเวลา แต่องค์กรก็เหมือนมีที่เราคุยกันองค์กรมีชีวิตอะถ้าเราอยากให้องค์กรมีความสุขมีความสมดุลแล้วก็มีการเติบโตแบบยั่งยืนอย่างที่เราคุยกันว่ามีชีวิตเนี่ยเราก็ต้องมองเขาว่ามีชีวิตต้องมีช่วงเวลาให้องค์กรได้พักแต่คงไม่ได้แบบ ให้หยุดงานให้หยุดทำอะไรแต่เป็นการพักแบบที่ แบบที่มันพอเหมาะพอควรกับกับองค์กรหรือคนที่อยู่ในองค์กร ดังนั้นเอ่อเวลาผมแบบมีแบบฝึกหัดให้คนไปทำเนี่ย ก็หาวิธีพักในแบบของตัวเอง แล้วหาวิธีพักในแบบองค์กรเราอันนี้คือเป็นสิ่งที่ บอกเลยว่าถ้าเราหาเจอนะเราจะรู้ว่าเราได้ได้พักหรือยังในแต่ละวันซึ่งไม่ได้แปลว่าต้อง ต้องอยู่กับคนเดียวหรือต้องออกไปเที่ยวนะอย่างที่บอกมันก็มีท้ายของแต่ละคนเนาะที่วิธีการพักของคืออะไรหรืออยู่แค่สมมตินะกลับไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ได้นิ่งเลยนะพาลูกพาแฟนหรือคนรักเราไปต้องขับรถไปกินข้าวเนี่ยแต่มันคือการพักของเขา นะครับในทางกลับกันคนที่ต้องไปกับองค์กรเนี่ยก็อาจจะต้องคุยกันว่าในองค์กรเราอ่ะจะพักแบบไหน ถ้าพักแบบสังสรรค์หรือพักแบบเอ่อต้อง ขับเน้นพลังมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีข้อตกลงหรือว่ามีการคุยกันไหมว่าแบบเนี้ยเรียกว่าพักซึ่งซึ่งอันนี้ก็ถ้าในระดับองค์กรอาจจะต้องมีมีการมีส่วนร่วมเนาะไม่ได้มาจากผู้นำอย่างเดียวที่กำหนดว่าอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันที่จัดเลี้ยงแล้วก็ทุกคนจะได้พักแล้วจ้ะอันนี้ก็อาจจะทำให้ไม่ได้ตอบสนองความต้องการในการพักของแต่ละคน แต่จริงๆก็คิดว่าน่าจะมีประเด็นอื่นเนาะที่ที่ไม่ใช่แค่การพักคือการใช้ด้วย คือคือความสมดุลง่ายๆนะใช้ให้พอดีพักให้เพียงพอ มันคือขั้วของการใช้ใช้ก็คือใช้ยังไงซึ่งเดี๋ยวคิดว่าจะอาจจะได้ได้คุยกันนะว่า เดี๋ยวคิดว่าเราจะได้คุยถึงตัวเป้าหมายแล้วก็แนวทางนะที่ที่จะ ที่จะหาทางปรับสมดุลทั้งส่วนบุคคลแล้วก็องค์กรของเราแต่ว่าผมคิดว่าเสนอเป็นหลักการว่าการใช้พอดีก็ถ้าพูดถึงรูปธรรมง่ายๆคือ เรา เราจะใช้ก็คือร่างกายเนี่ย เราจะใช้ช่วงเช้าใช้อะไรบ้าง คือผมมี keyword ของการใช้ง่ายๆคือระวังอย่าให้หนักไปกับนานไป หนักไปกับนานไปเนี่ย สิ่งที่มักจะบอกคนไข้เลยว่าหนักไปเนี่ยดูก็ก็พอว่าเช่นเวลา หลักชั่วโมงก็ได้ไม่ต้องทั้งวันหลักชั่วโมงเนี่ยลองดูว่าเรากำลังหนักไปไหมหนักไปเหมือนกับว่า ถ้าในเชิง สมมติจอคอมเราดูผิดผิดท่าหนักหนักไปอ่ะหนักดูจอคอมดูใกล้ต้องคิดไปด้วยหรือกระทั่งแบบพิมพ์เยอะหรือประชุมที่มันเครียดมากๆคือตอนนี้หนักไปแล้วเราไม่พร้อม ซึ่งความว่าหนักไปแต่ละคนไม่เท่ากันอันนี้บอกเลย เพื่อนร่วมงาน setting เดียวกันเลยนะ คนนี้บอกหนักคนนี้บอกไม่หนักอันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราเราเห็นตัวเองหรือว่าตกลงเพราะต่อให้มาหาหมอต้าเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าหมอเราจะบอกได้ว่าเนี่ยคือหนักไปเพราะมันไม่งั้นไม่เป็นการผ่านแว่นเราหรือผ่านตัวเราเราก็ต้องกลับมาประเมินตัวเองว่าหนักไปไหมสองคือนานไปไหมเหมือนเรื่องหนักเลยบางคนบอกว่าชั่วโมงหนึ่ง สบายๆบางคนบอกว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ไหวแล้วนี่สมมติสมมติเป็นการดูจอหรือใช้ใช้ใช้คอมเนาะ บางคนบอกว่าชอบเป็นโหมดแบบได้เดินบางคนบอกว่าเดินเดินเดินชั่วโมงนึงเนี่ย สมมติตรวจงานหรือว่าเป็นลายที่ต้องเดินเนี่ยไม่ไหวแล้วขอเป็นโหมดแบบ ไม่ไม่นานขนาดนี้อันนี้ก็ยกตัวอย่างของการหนักไปนานไปนะครับ รวมถึงสภาพจิตใจด้วยบางคนรับมือกับความกดดันได้บางคนรับมือกับปัญหาได้บางคน ชอบประสานงานการคุยกับคนอื่นเนี่ยคุยคุยชั่วโมงนึงเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเขา healthy เขา happy ชอบคุยบางคนบอกว่าขอคุยแค่ไม่ถึงสิบนาทีไม่งั้นเขาจะหมดพลังอันนี้คือนานไปนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะงานที่มันหนักหรือนานเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ก็อันนี้คือเรื่องของการใช้เนาะที่ที่อยากจะเติมไว้ให้ว่าใช้ให้พอดีแล้วก็พักให้เพียงพอนะครับ อืม